วิทูลสุรสุรภาครับ ก็มัก สไตล์ของการใช้งานมันมันง่ายนะครับ อะไรมันก็อยู่ใกล้ แล้วก็อีกการบริการเพิ่นก็มาถึงบ้านนะครับ ก็เลย เอาที่มันสะดวก <laughs> มันมันเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับแต่ตัวใหญ่ก็เกินงานของมันก็บ่สะดวก อย่างขุดมันจังซี่มันก็พอดีลงหล่องบ่บ่เหยียบหัวมันนะ แต่คันใหญ่มันก็ต้องได้เก็บออกก่อนจังซี้ของผมก็ ปลูกมันปลูกแตงโมหยังซี้ทุกอย่างครับใส่ได้เบิด เหลือแต่นึ่งข้าวคนกิน
เหลือแต่นึ่งข้าวคนกินเหลือแต่นึ่งข้าวคนกิน
<laughs> ส่วนมากบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังครับแต่มีก็ธรรมดาพวกภายนอกมันครับการซ่อมแม่นครับก็บ่ถึง อยู่กับคนใช้ครับอีกอย่างหนึ่ง ก็บ่เห็นเป็นหยังเสีย บ่ตก็ ให้ดูแลการรักษาถ่ายน้ำมันเครื่องอิหยังตาม ไอ้ระยะเวลา ก็แค่นั้นครับอย่างอื่น บ่น่าสิมีปัญหาถ้าถ้าเฮ็ดตามนี้ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ
Wow.
คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน